เขามีความเป็นมิตร เป็นคน ขี้อ้อน ขี้เล่น มีความอ่อนหวาน แล้วก็มีความ gentle ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงแบบ nice girl <laughs> Congratulations นะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่น่าจะเป็นลักษณะเนื้อคู่นะหรือคู่สร้างคู่สมของคุณเนอะนะ ต้องบอกเลยคู่ของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอัธยาศัยดี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรต่อผู้คน คือเป็นคนดีคนหนึ่งอะพูดง่ายๆนะ แล้วก็เป็นคนขี้อ้อนอ่อนหวานขี้เล่นนะคะ เป็นสุภาพบุรุษ เป็นสุภาพสตรีที่เป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนหวานอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนดี นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าไพ่จากสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกนะจ๊ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ มีโอกาสด้วยนะ ว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆ ใครเก่าๆ หวนคืนมานะคะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะเจอกันจากการทำงาน โอ้ยนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ ว่าไพ่อยากสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ คู่ของคุณเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเข้ามา ในจังหวะที่เรียกได้ว่ามาเยียวยาหัวใจคุณโอ้ คนคนนี้จะเข้ามาในจังหวะที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เข้ามาในจังหวะที่จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าแฮปปี้มีความสุขมากขึ้น คนคนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะหรือเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ หรือเข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะ มีโอกาสเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆหวนคืนกลับมา หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆเลยที่เข้ามาในจังหวะที่เรียกได้ว่ามาเยียวยาหัวใจคุณเลยโอ้นะ อาจจะเจอกันจากการทำงานก็ได้นะคะ การทำงานนะคะ การเรียนนะเจอกันจากการทำงาน การเรียน การอบรมอะไรอย่างเงี้ย เจอกันในที่ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ที่สว่าง หรือที่ที่ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะเนาะอ่ะขออีกใบหนึ่งเพื่อความชัดเจนว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไร คนคนนี้น่าจะเคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้ว อาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว มีลูกติดเป็นม่ายเคยมีแฟนมาก่อนก็ได้นะเขาจะเข้าอกเข้าใจนะในเรื่องของความรักเป็นอย่างดีนะหรืออาจจะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักมาเช็คเช่นเดียวกันกับคุณทำให้เขาเข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดีนะและการเข้ามาเป็นคู่ของคุณนะในอนาคตอันใกล้นี้ต้องบอกเลยเขาจะมาเติมเต็ม หรืออาจจะมาทำให้ความรักเนี้ยมันดีกว่าที่เคยผ่านมา โอ้เนาะ ขออีกสักใบแล้วกันนะเพื่อความชัดเจนดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า คนคนนี้อาจจะแอบชอบคุณมาเนิ่นนานแล้วถ้าเป็นคนเก่าต้องบอกเลยถึงจะห่างหายกันไปแต่ในความรู้สึกในใจเขายังมีคุณอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ต้องบอกเลยเขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณมาเนิ่นนานแล้วรอคุณโสดรอคุณว่างเมื่อคุณโสดคุณว่างดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาจะไม่ให้ใครมาคั่นกลางเขาจะรีบนะสานสัมพันธ์หรือว่า take action เพื่อเข้าหาคุณอย่างแน่นอน และนี่คือลักษณะของเนื้อคู่ของคุณที่จะเข้ามาเจอคุณนะถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีค่ะอาจจะได้เจออย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ชัดเจนอะไรต่างๆแล้วลักษณะของเขาตรงกันกับที่หมออ่านไปนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจะ ไม่ปล่อย มือคุณหรือจะ ไม่ยอมเสียคุณไปจะไม่เสียเวลาชีวิตอีกต่อไปแล้วเขาจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเดินหน้าเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ หรือต้องบอกเลยว่าดวงชะตาจะพาให้คุณสองคนได้เจอกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนจ้า ใครแล้วทำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ